แล้ว ครับวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่จังหวัดระยองนะครับผม ก็ จริงๆผมมาถึงตั้งแต่เมื่อวานช่วงบ่ายๆแล้วแหละแต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ก็ จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยววันเช้าวันนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้นมาตามกันเลยครับ
ระยองเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กรุงเทพขับรถมาเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งมีสถานที่เที่ยวมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า ตลาดร้อยเสาที่มีของฝากให้เลือกซื้อเลือกช็อปกัน และที่สำคัญนะครับ น้ำทะเลจังหวัดนี้เนี่ยใส มากๆคลื่นลมทะเลก็เหมาะแก่การมาพักผ่อน ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับ คือจังหวัดระยอง
แต่คุณผู้ชม เราก็มาถึงกันที่ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำของจังหวัดระยองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในเลย
ตรงทางเข้าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก็จะมีจุดถ่ายรูปสำหรับเด็กๆ ที่อยากถ่ายรูปคู่กับพวกปลาแล้วก็เต่าทะเลนะครับ เวลาเปิดทำการของพิพิธภัณฑ์ก็จะเปิดเวลา 10 โมงถึง 4 โมงเย็นสำหรับวันพุธถึงวันศุกร์นะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ก็จะอยู่ที่เวลา 10 โมงถึง 5 โมงเย็นกันเลยทีเดียว ราคาตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำสำหรับผู้ใหญ่และเด็กนะครับจะอยู่ที่ 30 บาท เด็ก 10 บาท ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาตินะ ส่วนเด็กอายุที่ไม่เกิน 15 ปี แล้วก็สูงไม่เกิน 120 เซนเนี่ยเข้าฟรี ผู้สูงอายุก็เข้าฟรีนะครับ
กุ้งมังกร ว้าวปลาการ์ตูนมะเขือเทศ มันเป็นงี้เหรอไม่เคยเห็นสักที ตู้นี้น้ำขุ่นนิดหน่อยนะครับมันเปลี่ยนได้แล้วนะ
ปลาอะไรปลาตัวเล็ก
ปลาบัวตัว
เนี่ยมันวิ่งของปลา ปลาตัวเล็ก แสดงว่ามัน
ปลานีโม่
เบอร์หมดอ่ะ
นีโม่น้อย นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นปลาไหลมอเล่ ตัวใหญ่มาก
เลิกเลี่ยมพันนี่
โอ้ในปุ่นหลายตัวเลยนะ ถ้าเธอดูหัวมันออกมาจากหูนะ มันออกมาจากหูนะ โอ้อควาเรียมใหญ่มากตรงนี้ โอ้ ปลาเก๋า โอ้ปลาเอฟ ฮะ ไว้หน่อย กระมง ปลากระมง
นี่เหรอ มันนี่เรียกปลาเนี่ยตัวใหญ่นี่
อันนี้รูปนี้ปลาเก๋าครับ
ปลาเขายักษ์เหรอ
ครับ ปลาเก๋ายักษ์ เก๋ายักษ์ ไอ้เก๋ายักษ์ คุณผู้ชมดูลิ้นมันดิ โอ้ยกระดก ปึ๊บ ของทุกอย่าง ตัวเมื่อกี้ที่เราถ่ายรูปตัวนี้เลย แม่นบอก โอ้ นี่เป็นปลากระพง กล้องไม่มีทาง ปลากระพง ชม อ๋อ เต็มกล้องเลยนะครับ นี่เกล็ด โตเอฟ ปลาสลิดทะเลแถบ มันมีก็ปลาฉลาม อันนี้ปลาข้าวเม่าแก้มดำ อันนี้เหรอ อันนี้ปลาว่างเปล่าปลาล่องหน ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยฉลาม หอยปลาฉลาม ฉลามหูดำ ฉลาม ปลาปักกระเป้า ปักกระเป้าอะไรเอ่ย ปลาปักกระเป้าสี่เหลี่ยม
เป็นตาก็เป็นไฟ
เนี่ยพอมันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ย อันนี้ปลาปักกระเป้าเลยนะ
ไม่เอา
เหลี่ยมเขาวัวว่ามีเขาสิ
ใช่
ทำไมมันเคยหาได้ตัวเนี้ย หลังจากที่เราออกจาก พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของจังหวัดระยองนะครับเราก็จะมาแวะกันที่ตลาดร้อยเสา ซึ่งน่าจะมีทั้งหมด100 เสาเลย ก็จะเป็น ตลาดที่ซื้อของฝาก นำไปฝากกับพี่ลงผู้ใหญ่นะครับนี่ตลาดร้อยเสา สวัสดี ไปเดี๋ยวเราไปดูของฝากกัน หมึกแห้งหมึกแห้ง ปลากระพงทุบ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  เอาละ
เดินทางออกจากตลาดร้อยเสามา 5 กิโลแล้วก็จะมาถึงกันที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับ วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะมีรถคอยรับส่งจากลานจอดรถนะครับ ไปยังตัวอุทยานเลยครับ
ลมพัดเย็นมากคุณผู้ชมแต่แดดร้อนนิดนึงนะ ถ้าคุณผู้ชมมาในช่วง วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมีรถคอยรับส่งจากที่จอดรถมาด้านล่างนะครับ แต่วันปกติจันทร์ถึงศุกร์ไม่มีนะครับ ถ้าเดินเข้ามาก็ประมาณสัก500 เมตรครับ นี่เลยนะครับคุณผู้ชมจุดไฮไลท์ของที่นี่ก็คือนี่ กระต๊อบสีขาวตรงนี้เลย เส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแหลมหญ้านะครับ เกาะ เสม็ด คุณผู้ชมดูคลื่นคุณผู้ชมดู ลมแรงสุดๆและน้ำใสมากเลยนะครับที่เห็นมัวมัวขุ่นๆนี่คือเป็นทรายนะคลื่นมันแรงพอพัดทรายเข้ามาปุ๊บมันจะทำให้น้ำแบบ มัวขุ่น
อย่าเดินตามลำพังเขาบอกว่าอย่าให้เด็กเดินตามลำพังแล้วห้ามส่งเสียงดัง
เปิ้กกระเดิกตกเนอะก้าวเนอะ อันนี้เกาะเสม็ด เสม็ด เกาะเสม็ดเสร็จทุกราย
แต่นี้เหมือน
จัดเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของที่เที่ยวระยองที่หลายคนนิยมไปพักผ่อนกัน นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้านะครับ อุทยานจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับเกาะเสม็ดนะครับ ในตัวอุทยานก็จะมีลานกางเต็นท์ให้นักท่องเที่ยวได้มากางเต็นท์นอนรอชมอาทิตย์ขึ้นกันอีกด้วย ทางอุทยานจะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติและที่สำคัญยังมีสะพานกระจกให้คุณผู้ชมได้มาถ่ายรูปกันตรงจุดนี้เลย ส่วนค่าเข้าอุทยานจะอยู่ที่ผู้ใหญ่ 40 บาท เด็ก 20 บาท ค่าพื้นที่กางเต็นท์คนละ 30 บาท รถยนต์ 30 บาทต่อคันนะครับ
มีงานของตั้ง สะพานกระจก ข้างล่างใสมาก ร้อน ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินไปให้สุดตรงนี้เลยแล้วก็เดินกลับนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยมาที่นี่เหมือนกันอยากรู้ว่าข้างหน้ามันจะมีอะไรไหม ลมพัดตลอดเวลาแล้วก็ร้อนตลอดเวลาบอกเลยกลับไปอ่ะดำแน่นอน ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปตรง เขาแหลมหญ้ากัน มาทั้งทีมันต้องขึ้นนะคุณผู้ชม ทนร้อนนิดหน่อย แต่น่าจะได้ภาพดีอยู่ภาพสวยมุมสวย นี่เลยขึ้นใกล้ๆนี่เลยไม่ต้องไปขึ้นไกลหรอกคุณผู้ชม เหนื่อยขึ้นไกล โอ้ย โอ้ยหิน โอ้ยหิน โอ้ยปวดขา ว้าว นี่แหละครับอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าคุณผู้ชมมาต้องมาให้ถึงจุดนี้เลย นี่ ข้างหน้าของเรานี่ก็คือทะเลแบบไม่มีเกาะบังแล้วนะครับเพราะว่าที่จังหวัดระยองเนี่ยจะมีอยู่แค่เกาะเสม็ดเกาะเดียวนะครับ เฮ้ยมีหลายเกาะอยู่เกาะนอกเกาะในอะไรอยู่ นี่เกาะเสม็ดได้เกือบเต็มเกาะเลยนะครับฝั่งนี้ ยาวเลย ว้าว อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าเรามาถึงแล้ว ร้อนแล้วด้วย ส่วนใหญ่จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดของระยองนะครับจุดอื่นผมไม่แน่ใจแต่สำหรับผมเนี่ยจุดนี้สวยที่สุดครับ ขึ้นไปตรงนี้อีกนิดหนึ่งดิ โอ้ก็จะเป็นเขาแบบนี้เลยตรงนี้ครับคุณผู้ชม นี่ ก็ นี้หลังจากที่เมื่อวานเราไม่ได้แวะมาที่ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้แวะดิหลังจากที่เมื่อวานเราไม่ได้ถ่ายที่หาดนี้นะครับ หาดแม่รำพึงตอนนี้เราก็จะมาถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูที่หาดแม่รำพึงเป็นหาด ที่ยาวแบบยาวสุดๆเลยนะ ยาวไปโอ้โหเกือบ10 กิโลคุณผู้ชม นู่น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  ตรงไหนวะที่เรา ไปดูพระอาทิตย์ตกน่าจะนู่นภูเขาเล็กๆอันเนี้ย อุทยานแห่งชาติเมื่อกี้เขาแหลมหญ้า อ๋อแดด นี่คุณผู้ชมดูความใสของน้ำหาดแม่รำพึง โอ้โห คลื่นได้แต่น้อยกว่าตะวานะครับ แต่ว่าคลื่นแห้งวันนี้คลื่นมาแห้ง นักท่องเที่ยวก็มาเล่นกันเยอะอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคนคอยสังเกตการณ์ถ้าแบบใครที่ไปแบบน้ำลึกเกินหรือใครที่จมน้ำเขาก็จะมี lifeguard คอยช่วยเหลือนะครับ ไม่เปียก บอกเลยว่าที่ระยองเนี่ยคลื่นแรงกว่าที่ชลบุรีเยอะมากเลยครับที่ชลบุรีคลื่นไม่ได้สูงขนาดนี้นะ ที่ระยองเนี่ยสูงมากครับ เอาอีก เอาอีกเอาอีก ใส่ไหมใส่ใส่นะ คุณผู้ชมเดินไปที่ลึกกว่านี้นิดนึง เอ้ย อันนี้ คลื่นสูงมากคุณผู้ชมดู โอ้คลื่นแรงมากนะเนี่ย ดูดูดู โอ้ย โอ้ยคลื่นแรงมากโอ้โหไปคุณผู้ชมหลังจากที่เราเล่นน้ำทะเลกันเสร็จแล้วครับเหนื่อยเราก็ต้องมาทานข้าวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านข้าวต้ม 2 บาท โอ้โหคน เข้าไปเลยเข้าไปเลย ถามกันเนาะ 5ครับ
เมนูของทางร้านมีให้คุณผู้ชมได้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้ม ผัด แกง ทอด อาหารทะเล อาหารปักใต้ ที่นี่มีให้เลือกหมดเลยครับ ราคาอาหารร้านนี้บอกเลยว่าถูกมากๆ และยังได้ปริมาณที่เยอะอีกด้วยนะครับ ซึ่งราคาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ 80 บาท ข้าวก็จะอยู่ที่ถ้วยละ 2 บาทครับ
นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเราชิมกันเลย อืม ครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นที่หาดแม่รำพึงนะครับ ซึ่งอาทิตย์ตกดินเนี่ยสวยมากๆ แถมอากาศก็ไม่ร้อน เย็นสบาย ส่วนใหญ่ในตอนเย็นนักท่องเที่ยวจะทยอยกันมาถ่ายรูปตรงนี้ เพราะว่าจะได้วิวชายหาดแล้วก็วิวอาทิตย์ตกดินอีกด้วยนะครับ คุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูคลิป และมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า ขอบคุณครับ